วัยทอง นอนไม่หลับ หลับไม่ลึก ตื่นกลางดึก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อาการแบบนี้เรียกว่า ร้อนวูบวาบในวัยทอง สาเหตุเกิดจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายลดต่ำลง ทำให้สมองแปรปรวน ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิในร่างกายได้ ส่งผลให้เกิดความร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วที่บริเวณลำตัวด้านบน ไล่ตั้งแต่ใบหน้า ลำคอ หน้าอก ลงมาจนถึงแผ่นหลัง ทำให้เหงื่อแตกชุ่ม และเมื่อความร้อนลดตัวลงอย่างรวดเร็ว จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะหนาวสั่น เกิดอาการเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว และมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน ทำให้ตื่นกลางดึก นอนหลับไม่สนิท รู้สึกอ่อนเพลีย และกลายเป็นปัญหาสุขภาพในระยะยาว อาการร้อนวูบวาบในวัยทอง แก้ไขได้ด้วยการใช้ฮอร์โมนทดแทน แนะนำ คุณนู๋สมุนไพรสกัด 9 ชนิด มีเอสโตรเจนจากพืช ฮอร์โมนคืนความสาวชะลอวัยที่ได้จากธรรมชาติ เพียงวันละ 2 แคปซูล 1 กระปุกราคา 390 บาท โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 3 กระปุกรับส่วนลดทันที เฉพาะวันนี้เท่านั้นสั่งเลย